อ่ะสวัสดีนะครับทุกคน สวัสดีใน YouTube แล้วก็ทางเพจ Facebook เลยนะครับ เดี๋ยวนี้มาดูล้อย่ำนาหน่อยล้อใส่สยามได้นกได้ครับคู่นี้
แต่เดี๋ยววนนกมาจะบอกว่า
คู่นี้นะทุกคนเนี่ย
โอ้โห
ดูเทียบ ไอ้ฟูมายืนไอ้ฟูมายืนเทียบกับเราแล้วเนี่ย
ทับหล่นมาทับตายอ่ะ
ตายเลยทับตาย อันนี้ใส่ได้ทุกรุ่นนะเนี่ยนกได้สยามได้
ใครสนใจสั่งเลยนะ
สนใจได้โอ้โหมันเป็นอลังการวะเนี่ยไม่ใช่นะทุกคนมันเป็นล้อ
แม็กซี่
แม็กซี่ใช่ไหมสมคิดใส่ไหม
เคยมาถ่ายดีแล้ว
แต่ตอนนั้น
ไอ้นี่เจ้าของเขาบอกว่าใช้ดีแต่ว่าเขาจะมาใส่ใบพนมมาถอยหลัง
เขา ไม่ใช่เขาจะถอยหลังในโลมใช่ไหม
ใช่
เพราะว่า
แล้วใส่เหล็กรัดด้วย
ตอนแรกเขาสั่งแค่ไปทางหน้าแต่เขาไม่ได้ใส่ข้างหลัง
ใช่
แล้วเขาจะไว้เดินอะไรนะบน
บนถนนด้วย
ถนนด้วยนี่นะครับทุกคนสูงเท่าไหร่นะสมคิด
น่าจะ1.50 เมตรมั้งวะแต่วัดจากพื้นดินนะ
โอ้โหแต่มัน นี่แหละมันนานแล้วที่ผมเคยถ่ายไปทีเนี่ยแต่เดี๋ยวนี้จะเขาอยู่ที่ไหนนะของ
เชียงใหม่มั้ง
เชียงใหม่ แม็กซี่ครับใส่แม็กซี่
ฮะ พะเยา
พะเยาพะเยาโอ้โหอลังการ
อันนี้มาส่งเองเลยเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวก็จะมารับเองอีก
โอ้โห เคยชั่งมากี่โล
โอ้โหไม่ไหวสองคนยกขึ้นไม่ไหวอ่ะ
แต่หนักหนักแน่นะครับทุกคนหนัก
แล้วระกำนิ้วเด็กนิ้วทั้งนั้นเลยที่โอ้โหสามโลมา
เพราะว่าเหล็ก กี่มิลวะเนี่ย
ที่ไหนอ่ะ
เนี่ย
อีนั่น9 มิลกับ6 มิล
อ๋อตัวค้ำหลังไป6
แต่ไอตัวละคำหลัง6 มิล
คู่นี้ปิดเท่าไหร่นะ
โอ้โห เกือบ 20,000 อ่ะ
ประมาณ กับ 20,000
แต่รวมนี่ก็20,000 กว่าแล้วแหละ
อันนี้
รวมทำใหม่อ่ะ
พอเขาใส่มาเพิ่มข้างหลังก็
โอ้โหได้อีกอ่ะอีกเท่าอ่ะ
ถ้าพูดถึงถ้าเราใส่ไอ้นี้ไปนะใส่รถยนต์ไปมีท้ายยุบอ่ะ
เขาต้องตั้งไปเนี่ยนอนไม่ได้เนี่ย
เหรอ เราตั้งไปไงวะเนี่ย
ได้ตั้งอย่างนี้เนี่ยแล้วก็เอาอะไรล็อกไว้อ่ะ
สเตล็อก แล้วไปอยู่พะเยา
เดี๋ยวแนะนำให้หน่อย
ไหนมา
สกี
เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่เนี่ย
อ้าว
นี่ก๊อปเนี่ยก๊อปเนี่ย
ไม่เป็นไรเจ้าของลิขสิทธิ์เขาบอกไงก๊อปได้
เดี๋ยวก๊อปเนี่ยก๊อปผมมาเนี่ยนี่เอาของผมมาเลยนะเนี่ยมาก๊อปเลยเนี่ย
ใช่เปล่า
ใช่เลยเนี่ย
ดมกลิ่นแล้วอ่ะ
ดมกิน ก๊อปเฮ้ยล้อไม่เอา
ล้อ
ล้อไม่ถ่าย
เฮ้ยผมไม่จัดโปรโมชั่นนะ
ไม่เอา คู่เท่าไหร่เอางี้จัดโปร
จัดโปร
5,000
ฮะ
ฮะ 5,000หรือ 4,500 เอาเลยดิ
ว่าจะสัก3,200พอได้ เอาราคาช่างกิโลไปเลยพี่
ไม่มีหรอกมันไม่มีใครบ้าทำไปขนาดนั้นนะครับ
เออ
เพราะว่ามันมีต้นทุนมี
ใช่
ทุกอย่างนะครับ
คือลูกน้องนี่ก็เหมาไปคู่แล้วเนี่ย
เดี๋ยวมาในบ้าน
ก็คู่ละ800คู่ละ600แล้วแต่
ครับมันต้องมี อย่างที่ผมบอกนะผมเคยโพสต์ในเพจไปมันมีค่าเหล็กนะครับทุกคนค่าตัดใบค่าไฟค่าเชื่อมค่าสีค่าทุกอย่างอ่ะ ถ้าไปขายราคาขนาดนั้นอ่ะผมบอกเลยอยู่บ้านนอนดีกว่าอย่าไปทำเลยเหนื่อย
แกรู้ไหมล้อแม็กซี่เท่าไหร่ค่าแรงเนี่ย
อันเนี้ย
2,000 หรือ 3,000นะค่าทำ
ใช่ไหมพี่น้อย
จ้างลูกน้องทำแล้วเนี่ย
พี่น้อยมันโกหกไหม
เอาไม่โกหก
พี่น้อยมันโกหกไหมเฮ้ยพี่น้อยยิ้มอ่ะ
เอาจริงนะ
อันนี้เรื่องจริงครับ เรื่องจริง
ให้คู่ละ 3,000
อันนี้พี่น้อยคนทำนะ คนทำ
อันนี้ผมไม่ได้จ้างรายวันเด้อลูกน้องอ่ะจ้างเหมาเป็นคู่เลย
เหมา เหมาเป็นคู่นะ
คู่ละ 3,000 นะเอาเนี่ยดูเอามีอะไร
อันนี้สมคิดเขา
ลูกน้องลูกพี่
เออ ลูกพี่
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 เออ
เรียกเขาลูกน้อง
ไอ้นี่พอเลย
เออ แต่สกีมันก๊อปแล้วนะ สกีมันก๊อปผมไปแล้วเนี่ย
ก็ไม่ได้ทำตาม
อ่ะ นี่ครับ ก็เลยพามาดูรถไถนะ เผื่อใครสนใจอยากได้ไปใส่รถไถ
ไอ้ตอนเนี้ย ไอ้ล้อทานตะวันอ่ะ ตอนนี้ก็มีกระแสดีอยู่เหมือนกัน
ก็คือเขาก็ใช้กันอยู่
มันถอยหลังได้ เนี่ย แบบเนี้ย ล้อทานตะวันเนี่ย
แล้วมันจะถอยหลังในโลม ในโลมได้
ใช่
แต่ถ้าถอยมากก็ไม่ดี เดี๋ยวเพลาไปอีก
เฮ้ย นี่ถอยได้เลย
แล้วประกันขาดใช่ไหม
เมืองไม่กระบุง
อ่ะ โอเคครับผม ก็นี่แหละ มาดูล้อรถไถ เห็นมันใหญ่ดีนะครับทุกคน ก็เลยถ่ายให้ดู <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ